ตอนช่วงสิ้นปี ไปงานพี่สมปอง วันปีใหม่อ่ะพี่พอดีอ่ะอยากให้มาแม่อ่ะอยากให้มาร้องเพลงให้ฟังแม่ลมอยากให้มาร้องเพลงให้ฟังปกติอ่ะฟอร์ดจะจัดปีใหม่ที่บ้านทุกปีเนาะจะกลับไปอยู่บ้าน feel แบบอยู่บ้านทุกปีก็แม่บอกว่าอยากให้ฟอร์ดอยู่ร้องเพลงให้ฟังฟอร์ดก็เลยคิดว่าเอองั้นปีใหม่มาอยู่นี่ดีกว่า มากินเลี้ยงที่นี่แต่ว่าไป เออฟอร์ดขอถามหน่อยว่าที่เชียงรายอ่ะมีเครื่องบินไหม ทุกคนที่เชียงรายมีเครื่องบินไหมคือเนี่ยฟอร์ดคิดว่าอย่างนี้ว่าตอนไปอ่ะจะไปพร้อมพี่แพรรี่ แต่ว่าตอนกลับอ่ะฟอร์ดจะบินจากเชียงรายอ่ะกลับมาบุรีรัมย์ก่อน มันมีไหม มีสนามบินฟอร์ดอยากรู้ว่าเชียงรายบุรีรัมย์มีไหมครับ มีค่ะหุ้ยจริงเหรอมีปะเนี่ยจริงปะเนี่ย มีค่ะสนามบินแม่ฟ้าหลวง ไม่น่ามีแต่คือต้องลงกรุงเทพใช่ไหม แล้วถ้างั้นฟอร์ดก็ต้องบินกลับมาที่ กรุงเทพแล้วก็ต่อไปบุรีรัมย์ กลับพร้อมกันไม่ได้เพราะว่าถ้ากลับพร้อมกันอ่ะฟอร์ดจะต้องกลับไปหายายก่อน กลับไปที่บ้านก่อนฟอร์ดต้องกลับไปเพื่อที่จะขึ้นมากับสมมุติว่าวันที่ สมมติว่าวันที่เจ็ดใช่ไหม ไปไปหาพี่สมปองแต่งยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็เที่ยว อ่ะเห็นไหมไม่กลับไม่ทันยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะยี่สิบเก้าสามสิบก็คือต้องใช้เวลาเดินทางวันสองวันอ่ะเพราะว่า เวลาพี่ไม่ได้กลับก็คือกลับประมาณประมาณหนึ่งถึงสองวันอ่ะต้องมีพักด้วยถ้าเหนื่อยอ่ะเสร็จปุ๊บ ถ้าสมมติว่าฟอร์ดกลับมาสามสิบถึงบ้านสามสิบที่จันทบุรีใช่ไหมฟอร์ดจะต้องกลับไป เดินทางไป สามเอ็ด วันที่หนึ่งอ่ะก็เลยปีใหม่ละ ก็ไม่ได้มาที่นี่ละ ใช่ไหมก็เลยต้องกลับไปก่อนบินไปก่อนแล้วก็ทีเนี้ยฟอร์ดก็จะต้องขึ้นมาอีกทีหนึ่งที่จันทบุรี อ่า get feel ไหม get feel ยังเออ เพราะว่าถ้ากลับอ่ะจะไม่ทัน อุ้ยขอบคุณครับ นั่งเครื่องชอรอคืออะไรเชียงรายกทมเออนั่นแหละ จะได้แบบพออาพี่ปฏิกลับมาปุ๊บฟอร์ดก็จะกลับมาถึงพอดีเป็น เจอกันวันที่สามสิบประมาณวันที่สามสิบพอดี ต้องจองล่วงหน้าปะได้ครับเดี๋ยวฟอร์ดจะคุยกับพี่แพรรี่วันนี้แหละ ยังไม่ได้บอกแกปีใหม่ปีที่แล้ว พี่แพรรี่เต้นอยู่คนเดียว พี่จุ๋มก็ ปีนี้ไม่เหงามีน้องฟอร์ดมาเต้นเป็นเพื่อนแล้วอืม ปีที่แล้วฟอร์ดก็อยู่นุ่นเชียงใหม่นุ่นกำลังแบบดีกันพอดีเออ กำลังแบบถูกกันละปีที่แล้ว ดีกันกับพี่แพรรี่ ฉันจำเหตุการณ์วันนั้นที่โทรงอได้เออวันนั้นฟอร์ดแบบ เมาดิ